คราวนี้เนี่ยมันจะบรรดาแฟนผู้ชมไม่ต้องหลีกไปไหนเรือเริ่มวนเข้ามา
ใช่
ดูที่ว่าแต่ละรอบแต่ละเที่ยวเริ่มพิกัดเริ่มเต็มพิกัดแล้วครับ
บอกได้เลยว่ามองทางจอ FC แฟนเรือยาวนี่ใสเจ้าชัดเจนครับ นะฮะ
แดงนั่นสิงห์ทรายทองหนึ่ง น้ำเงินน้องสรันครับ
ครับ
ขณะนี้เรือทั้งสองลำ เข้า เทียบทุนนี่แล้ว
เวลาที่ไปพากเรือไกลๆถ้าแกไม่ไปข้าคิดถึงแกว่าโดด
เหรอ
นี่มันวังเวงว่ะ
ว้าว
วังเวงอย่างท้อแท้เนี่ยขอบคุณไปถึงท่าน ท่านวันลบ
พี่เค
นะบุญยัง นะแล้วก็พี่เค นะที่อบตท้อแท้เขาก็บ่นถึงแกว่ะ
ใช่
นะยังไงก็ขอบคุณ ท่านวันลบบุญยังด้วยกันแล้วกัน
อ๋อ
นะที่เกียรติเชิญไปทุกปีทุกปี
ครับ
นะรายชื่อนั้นเขาจะเขียนก่อนเลยก่อนงานว่ามีใครบ้าง นะนายกก็จะทวนอีกรอบหนึ่งและพี่เคก็จะตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะมีรายชื่อใครบ้างแต่ลุงหนวดมีรายชื่อผมมีรายชื่อแต่ลุงหนวดไม่ไป ป่วยเขาบอกเขาแล้ว
ครับ นะก็เนื่องจากว่าเป็นสุขภาพไม่ดีช่วงนั้น
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอครับผม
ต้องระวังด้วยครับ
ครับ
กรรมการยกธงแดงธงน้ำเงินพร้อมที่จะปล่อยเรือคู่นี้แล้ว
ดูว่าสิงห์
ในนามของสิงห์สายทองหนึ่งล่องน้ำแดง น้องสรันล่องน้ำ น้ำเงินครับ ทีมกองเชียร์น้องสรันก็ใจเต้นตื่น
ปล่อย ปล่อยปล่อย
ตื่นตื่นดังยิ่งกว่ากอง
ถูกต้อง
หน้าที่ วันนี้ดีครับมาถือพัดลมส่วนตัวมาด้วย บอกสบายอกสบายใจ
ครับ
ร้อนก็พัดเอา นิ่ง นิ่ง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 แล้ว
แสดงว่านิ่งมาก เพราะว่าไหลนิ่งเหลือเกิน
แกจะไล่เราหรือเปล่าวะ ไม่โผล่หัวไหม <laughs> แดดจะไล่เรานะ
ทรายทองหนึ่งอยู่ร่องน้ำแดง
นิ่งแล้วครับถ้าอย่างนี้นิ่งจริงครับเราจะไม่หลอกผู้ชมเราจะไม่ต้องมาดูร่องน้ำแดงนั้นเริ่มมีปัญหา
ออกหรือยัง
จากนั้นร่องน้ำแดงแท้งครับ
ไม่ได้ครับ
ร่องน้ำแดงแท้งครับน้ำมันพร้อมเสมอครับ ถ้าเสมออย่างนี้เอาแล้วตรงที่นั่งลำบากแล้วแดง
บอกได้เลยว่าคณะกรรมการของเราไม่ให้เปรียบเสียเปรียบกันแม้แต่นิดเดียว
ใช่
มองซ้ายมองขวาหัวเรือเท่ากันนี่บอกได้เลยว่าสะบัดธงทันทีครับ
ถูกต้อง
สะบัด
ทีมงานน้องสรันดูที่ว่าสรันจะอยู่ไม่จุ
สะบัด
สรันกำลังดีเหลือเกินเนี่ย เพราะว่าไม่มีการเสียหายส่งเรือดีร่องน้ำแดงมีปัญหาอีกแล้วครับ
ล่องน้ำแดงนั้นมีอยู่แล้ว6 แต้ม
ใช่
น้องสลันมีอยู่3 แต้มครับ เอาละ สายสีครับ เริ่มเคี่ยวแล้ว มันยังไง ฮะ
สว่างมา ปะโถสว่างมาใช่ไหมนะลุงหนวด ปะโถไอ้เศษสว่าง
ออก
มา
ออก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 กันมาแล้วจ้า
ขอครับจริงๆต้องด้วยมาดูว่าร่องน้ำแดงในน้ำสิงห์สายทองหนึ่งจากอำเภอสายทองวัฒนาอยู่ร่องน้ำสีแดงเจอใครไม่เจอเจอจากไอ้หนุ่มเสือไร้จากบ้านหวังจิกในน้ำน้องสลันน้องสลันอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินใส่ฝุ่นตลบกบตลาดมาก่อนเลยเว้ยหนึ่งยาวสามก็แก้ใส่มาละเอียดยิบเลยว่าแล้วน้องสลันน้องสลันจะพายแรงแซงอยู่แต่สิงห์สายทองก็บอกว่าไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเติมก่อนนะเว้ยถึงจะก่อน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 ได้แซงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่ทราบแล้วดูตัวพี่น้องชาววังจิกถ้าดูทางเอฟซีกันเลยเราน้องสลันไม่ฟังเราน้องสลันเริ่มกันเราเริ่มอัดเข้ามาแล้ว
เอาแล้วปลากดปลาเก๋าปลาสวายปลากระชังปลาสอขาวันจะอยู่ไม่ได้แล้วล่องน้ำล่องน้ำแล้วก็ในน้ำของยังไงน้องสลานเริ่มเบียดเบียดเบียดแล้วก็ปลดเกียร์ว่าง
เออเออแซงแซงแซงเลยแซง ตรงนี้นะมันไหลกันดิ
ปล่อยให้เรือไหลเข้า
เอาเซ่
เฮ้
ใช่
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับน้องสรันเป็นเรือชนะ
มาแซงตรงนี้เองเนาะเออ
น้องสรันเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
มาแซงตรงนี้
ครับไปดูคู่ต่อไปสายดีเที่ยวที่ 23 ในรายการ
น้ำเงินได้เปรียบนะมันล่องตรงนี้นะ
ร่องน้ำแดงจะเป็นพร
มันไหลตรงนี้ต้องอีเลย
ร่องน้ำแดงจะเป็นเทศบาลหอไก่ ร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นเทพจันทาจากจังหวัด